ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันมากมายเนี่ยจะสามารถตอบคำถามที่ประชาชนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมีความรับประโยชน์ได้ทั่วถึงซึ่งกันและกันครับผม
อืมโอเคฮะอันนี้อันนี้ผมเชื่อมต่อไปที่ประเด็นเรื่องของไม่ไม่อยากจะถามไปถึงเรื่องของ สามจุดห้าแสนล้านมากแสนล้านมากนะเพราะว่าเป็นเรื่องเรื่องนโยบายนะแต่ว่าเรื่อง อ่างเก็บน้ำเมื่อกี้ที่พูดถึงเนี่ย
ครับ
ไอไอความจำเป็นเนี่ยของอ่างเก็บน้ำแล้วก็เขื่อนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องนึงแต่ว่าอ่าคราวที่แล้วปีห้าสี่ตอนนั้นก็พูดกันเยอะว่ามันมันเต็มมันล้น
ครับครับ
ถ้าเทียบให้เห็นนึงได้ไหมว่าอย่างตอนนี้เนี่ยมัน
เป็นอย่างไรบ้างครับ
มันระดับน้ำเนี่ยสูงขนาดไหน
ครับผมก็คือตัวตัวปริมาณน้ำเนี่ยคือเป็นความจุของน้ำในอ่างทั้งหมดในประเทศไทยเรามีอยู่สามสิบสามอ่างที่เป็นเขื่อนขนาดใหญ่คือเกิน
เขื่อนขนาดใหญ่สามสามอ่างนะครับนี่ปีห้าเจ็ดนะฮะ
นะครับ นะครับปีห้าเจ็ดแล้วก็เมื่อเราไปเทียบกับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับเห็นว่าเมื่อปีห้าสี่ในวันที่สิบหกกันยาด้วยกันเนี่ยในปีห้าสี่อ่างเก็บน้ำเกือบทุกตัวเลยถ้าเป็นสีแดงคือเกือบเต็มหมดเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ครับผมนะ
มันมันต่างกันขนาดนั้น
ต่างกันนั้นเลยครับในขณะนี้ยังมีสีเหลืองคือน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับนั้นก็คิดว่าปีนี้เลยจึงเป็นข้อดีก็คือเราอยากได้น้ำมากกว่าด้วยซ้ำไปครับผม
งั้นท่านท่านอนุสรณ์คือไม่ไม่ได้ประเมินว่ามันมันจะไปถึงขั้นที่จะต้อง มันจะใกล้เคียงระดับที่เห็นในปีห้าสี่ไม่
ไม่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 มีทางเลยครับที่จะไปถึงนั้น
ครับ
ถ้าเทียบกันในองค์รวมทั้งหมดแล้วน้อยกว่าเกือบหกเท่าด้วยซ้ำครับผม
น้อยกว่าเกือบหกเท่า อ่าก็คืออยากจะได้น้ำเพิ่มโดยซ้ำไปไม่งั้นจะเกิดภัยแล้งได้
อยากจะได้มากเพราะว่าขณะนี้หลายจังหวัดเตรียมเรื่องของภัยแล้งแล้วครับ
เป็นอย่างนั้นมากกว่า
ใช่ครับ
แล้วที่แต่ชีวิตของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมอยู่เนี่ยซึ่งก็ยังมีอยู่ในในสามจังหวัดที่พูดถึงเนี่ย มันมันมันแย่ขนาดไหนเขาปรับตัวได้หรือไม่แล้วแล้วก่อนก่อนเหตุการณ์เนี่ยเขาเขาทราบไหมครับว่าตรงนั้นเนี่ยโอกาสท่วมสูง
ครับในวิถีชีวิตคนไทยโดยเฉพาะในลุ่มเจ้าพระยาเขาอยู่กับ สายน้ำมาโดยตลอด ตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ จะเห็นว่าการสร้างบ้านเขาจะยกใต้ถุนสูง ทุกบ้านมีเรือนะครับ มีการจับปลา มีอุปกรณ์หาปลากัน ใช้ชีวิตอยู่กับสายน้ำมาโดยตลอดเขารู้ว่าเวลาไหนน้ำจะมา
อืม
รู้เวลาไหนน้ำจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตเขาจะปรับตามสภาพของลุ่มน้ำที่เกิดน้ำท่วมขึ้นมา เห็นในสมัยอยุธยาเห็นไหมครับพม่าล้อมกรุงศรีอยุธยาจนฤดูน้ำหลากลงมาก็ต้องถอนทัพหนีไป น้ำท่วมคู่กับลุ่มน้ำเจ้าพระยาเป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องให้ประชาชนอยู่กับสายน้ำอย่างกลมกลืนกันเหมือนในอดีตให้ได้
ผมผมผมฟังท่านเหมือนกับว่าท่านกำลังจะบอกผมว่าไม่ต้องตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้นครับ
มากแต่ว่าก็ให้เข้าใจว่าสถานการณ์โดยรวมเป็นอย่างไร
ครับ
นะฮะมีเรื่องนึงที่อยากจะถามถึงการบริหารน้ำในเขื่อน เพราะว่าเราอยู่ในเราอยู่ในสังคมที่มี conspiracy theory เยอะนะฮะแล้วก็มีความเชื่อเยอะว่า เขื่อนมันปล่อยน้ำนู่นนี่มีปัญหาเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
อธิบายนึงว่าตอนนี้เนี่ยให้เขาอุ่นใจนะว่าว่าเขื่อนเนี่ยที่บริหารน้ำอยู่ตอนนี้มันมันมีหลักการอยู่ที่มัน work อยู่เลย
ครับผมคือคือเขื่อนเนี่ยถ้าถ้าดูรูปแรกนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพอ่าครับผมก็คือว่าตัวเขื่อนเราเนี่ยจะเห็นภาพง่ายๆว่าส่วนตัวล่างสุดเนี่ยเขาไว้สำหรับเป็นชั้นๆเหมือนเราวางเป็นชั้นๆไว้นะครับเป็นระเบียบไว้ว่าชั้นล่างสุดนี่คือไว้เก็บกักตะกอนคือไม่ไม่ได้เอาใช้งานคือน้ำที่เราไม่ได้ใช้งานหรือไม่ได้ใช้การเพราะว่าเอาไว้ให้ตะกอนหรือว่าไม่ได้ใช้พอเลยจากตัวนี้ขึ้นมาก็เป็นอันดับแรกเลยเป็นอันดับสำคัญก็คือต้องเก็บน้ำไว้เพื่ออุปโภคบริโภค
ครับรูปรูปนี้ก่อนนะฮะ ครับ อืม
คืออันนี้ต้องเก็บให้ได้นะครับอันที่สองระบบนิเวศคือเช่นผลักดันน้ำเค็มให้น้ำเน่าเสียนี่ต้องไปช่วยไม่ให้เจือจางนะครับสองสองอ่างในอ่างทุกอ่างเนี่ยจะต้องมีการเก็บกักน้ำสองระดับนี้ไว้
ครับ
ไว้สำหรับอุปโภคบริโภคเลย
ครับ
หลังจากนั้นแล้วถ้ามีน้ำเหลืออีกก็จะไปวางแผนจัดสรรน้ำในฤดูแล้งเพื่อการเกษตรนะครับจัดสรรตามจำนวนน้ำที่เหลืออยู่
อืม อืม อืม
จึงเป็นอันว่าบางปีทำไมเกษตรกรเนี่ยจึงทำนาปรังเนี่ยได้น้อยก็เพราะน้ำในอ่างในส่วนเนี้ยเหลือน้อยนะครับ
ครับ
ส่วนสุดท้ายนี่ก็จะไว้เผื่อว่าบรรเทาทุกขภัยคือสำรองไว้ว่าถ้าปีนี้พายุมาเนี่ยจะต้องมีช่องว่างนะครับก็จะเจอลำรูปนี้ครับ
ระดับระดับเฉลี่ยที่ท่านที่เมื่อกี้ท่านโชว์อีกชาร์ตหนึ่งเนี่ย
ครับครับผม
น้ำในระดับถ้าดูในชาร์ตนี้ก็จะอยู่ประมาณไหนฮะ
อยู่อยู่ในการนี้บางเขื่อนเนี่ยจะอยู่ประมาณอยู่เกษตรเนี่ยแทบจะไม่ได้แทบจะไม่ค่อยได้ใช้ได้ได้ใช้ในปีนี้เลยที่เป็นห่วงนะครับ
ฮะ
คือจะได้มีโอกาสคืออยู่ประมาณเส้นนี้เองครับ
นั่นคือเฉลี่ยของประเทศ
ใช่ใช่
อ่า คือไหนจะจะเยอะเป็นพิเศษตอนนี้
ตอนนี้เขื่อนที่เยอะก็จะมีเขื่อนสิรินธรนะครับที่อยู่ทางอุบลธานีแล้วก็เขื่อนน้ำอูนที่อยู่
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นอกนั้นก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอเคส่วนใหญ่ก็คือครึ่งหนึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งนะ
ครึ่งหนึ่งครับผมครับผม
มีอีกชาร์ตหนึ่งมันมันเกี่ยวกันอย่างไรฮะนี่อีกชาร์ตหนึ่ง
คือชาตินี้คือให้ประชาชนเข้าใจง่ายๆว่าโดยทั่วไปอ่างเก็บน้ำแต่ละอ่างเนี่ยคือเรามีเป้าประสงค์จะเก็บน้ำให้เต็ม
ครับ
ต้องเก็บน้ำให้เต็มเพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ในฤดูแล้งนะครับทั้งอุปโภคบริโภคแต่ขณะเดียวกันเราต้องไม่เสี่ยงที่จะให้เกิดน้ำท่วมตอนท้ายน้ำเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าสามารถปล่อยน้ำไปตามท้ายน้ำได้เท่าไหร่โดยที่ไม่กระทบต่อประชาชนเนี่ยเราก็จะพร่องน้ำในกรณีที่มีพายุมา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก่อนพายุจะมาก็จะมีการคำนวณว่าพายุหนึ่งลูกเนี่ยจะมีน้ำเข้ามาในเขื่อนเท่าไหร่
ฮะ
ถ้าเขื่อนตอนนี้ในปีนี้เนื่องจากมันยังไม่เต็มมันก็ไม่ต้องไม่ต้องพร่องเลยก็คือเป็นข้อดี
อืม งั้นไม่มีไม่โอกาสคือมีมีคนวิเคราะห์ว่าพลาดในปีห้าสี่เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้เทคนิคตรงเนี้ย
อ๋อในปีห้าสี่นี่ต่างกันในปีห้าสี่เนี่ยอ่างเก็บน้ำซึ่งปกตินะมีค่าเฉลี่ยมาปี ห้าพัน ล้าน
ฮะ
แต่ปีสองพันห้าสิบสี่น้ำลงเขื่อนภูมิพลน่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านสามเท่า
ก็คือมันอยู่ประมาณเนี้ย
ครับผม
มันอยู่ประมาณเหมือนในภาพเนี้ยโอเค
ตลอดเวลาเออครับมันเต็มอยู่ตลอดเวลาคือระหว่างที่เราจะปล่อยน้ำออกไปข้างล่างเนี่ยข้างล่างมันท่วมหมดละ
โอเคโอเค
แล้วแล้วก็การคาดการณ์ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยเราไม่สามารถคาดการณ์ว่าจะมีพายุเข้ามาหรือเปล่า
โอเค ครับ
ก็ขณะที่ท่วมอยู่แล้วก็ให้บรรเทาไปก่อนนะครับประคองแต่ปีสองพันห้าสิบสี่นี่เราต้องยอมรับเลยมีพายุมาเกินกว่าค่าเฉลี่ยคือห้าลูก
ครับ ครับ
ซึ่งปกติมีสักลูกสองลูกเท่านั้นนะครับผม
ครับก็เราเหลือประมาณห้าเดือนก็คงไม่แย่ขนาดนั้นท่าน
ครับ ไม่แย่ไม่แย่แน่นอนครับ
ท่านรองอธิบดีฮะคือตกลงสำหรับคนกรุงเทพที่ดูรายการนี้อยู่ซึ่งสมมุติว่านี่เป็นรายการที่เฉพาะคนกรุงเทพดูเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขา เขาก็จะบอกว่ามันมีบทเรียนที่ที่ประเทศได้จากปีห้าสี่ สำหรับท่านเนี่ยคือคืออะไรดูในสถานการณ์ตอนนี้มันแล้วบทเรียนนั้นช่วยให้ปีนี้ ยังไงยังไงก็ไม่ท่วม เหมือนปีนั้นหรือเปล่า
ครับขออนุญาตเรียน เมื่อเช้านี้เราได้ประชุมร่วมกับหน่วยทหารและกรุงเทพมหานครโดยสำนักการระบายน้ำนะครับ ทุกคนประเมินตรงกันแล้วว่าไม่ห่วงน้ำเหนือเลย
อืม
นะครับน้ำเหนือนี่ไม่น่าห่วงเลยไม่มีทางทำให้กรุงเทพน้ำท่วมได้สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือฝนตกในพื้นที่กรุงเทพเองต่างหากซึ่งในสภาพฝนที่ตกในปัจจุบันไม่เหมือนในอดีตนะครับตกค่อนข้างหนักและตกเป็นที่ที่ยาวนาน นะฮะเพราะฉะนั้นการระบายก็การระบายที่ไม่ทันนั่นเองครับที่ทำให้น้ำมันเอ่ออยู่ระยะหนึ่งแล้วจึงจะลดระดับลงไป
งั้นคือถ้าจะท่วมปีนี้ งั้นพูดง่ายๆคือถ้าถ้าจะท่วมปีนี้ก็อาจจะเป็น ฝีมือฝนตกในกรุงเทพเอง
ใช่ครับใช่
เอ่อ ก็ท่านกำลังจะบอกว่างั้นก็ต้องเตรียมเตรียมความ
เตรียมการระบายน้ำ
พร้อมโอเค
ฮะในการระบายน้ำ
ก็มีการประชุมกันเรื่องนี้
ประชุมเตรียมความพร้อมหมดแล้วครับทั้งหน่วยทหารหน่วยกทมและปภได้ทำงานร่วมกันนะครับ
ไม่เขามีความพร้อมในการระบายน้ำ ตามประตูระบายน้ำแล้วก็อุโมงค์ยักษ์จริงๆอะฮะคือคือผมยังไม่เชื่อนะผมเดินไปจัดรายการข้างนอกเนี่ยมันก็
ครับ ครับ
มันดูเหมือนอุดตันมันผักตบชวามันอะไร
ในส่วนนี้กทม
จากที่ท่านประชุม
กทมเตรียมความพร้อมค่อนข้างดีมากแล้วนะครับในการพร้อมที่จะให้มีการระบายน้ำได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับทั้งการลอกการเตรียมอุโมงค์การเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องสูบน้ำต่างๆได้เตรียมความพร้อมค่อนข้างมากนะครับ
งั้นเชื่อว่าที่ผ่านมาท่านท่านมองว่าเขาเขาก็ได้มีการเตรียมความพร้อมด้วยการขุด ลอกคูคลอง
ใช่ครับ
วิธีการต่างๆพร้อม
ใช่ครับ
งั้นพูดง่ายๆยกเว้นซะว่ามันมีพายุที่เป็นที่สุด
ครับ
มาหลายๆลูก
กล้ามาลูกครับ
ครับ
ปีนี้ วางใจได้
วางใจได้ครับ
โอเคนะครับก็ผมจะสรุปที่ประเด็นตรงนี้แล้วกันแต่ว่าถ้าสถานการณ์เปลี่ยนไปนะครับจะเชิญทั้งสองท่านมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ก็พออุ่นใจได้แต่ว่าเราอยู่ในยุคที่โซเชียลมีเดียนั้นมีอิทธิพลต่อความคิดเยอะนะฮะปิดปิดท้ายที่ท่านรองอธิบดีหนึ่งแล้วกันเพราะว่าจะจะชี้แจงกับประชาชนอย่างไรเพราะว่าในยุค Facebook ในยุค Twitter เนี่ยบางทีภาพเดียวเนี่ย มันเปลี่ยนความคิดคนบางทีคนคิดว่านี่เป็นวาระแห่งชาติไปแล้วปีนี้ท่วมไปแล้ว มัน คนจะต้องได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างไรดีในเรื่องพวกนี้
ครับตอนนี้สื่อในประเภทโซเชียลมีเดียนี่มีอิทธิพลมากนะครับโดยเฉพาะถ้าเรื่องไลน์อย่างที่เราเล่นกัน เมื่อลงปั๊บเชื่อเลย
อืม
เห็นไหมครับไม่ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดต่างๆเมื่อใครเริ่มต้นที่ผิดมาก็จะผิดกันไปตลอดแล้วก็ไม่ค่อยมีใครจะมาชี้แจงว่าที่ลงไปแล้วนั้นมันถูกต้องหรือไม่อย่างกรณีเขื่อนจีนปล่อยน้ำที่เราเห็นภาพเห็นไหมครับก็เอาเป็นภาพที่เขื่อนปกติที่จะปล่อยน้ำออกทางสปิลเวย์ต่างๆ
อืมอืม ฮะ
ก็เอามาทำ โฟกัสเฉพาะจุดให้ดูว่ามันมีความรุนแรงแล้วก็เล่นเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาก็เลยกลายเป็นเรื่องตื่นเต้นกันตรงนี้สำคัญมากครับก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนครับว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนจำเป็นที่จะต้องช่วยกันให้ผ่าน
เป็นเรื่องตื่นเต้นเลย
เรื่องของผลกระทบจากภัยพิบัตินั่นก็คือการช่วยเหลือตนเอง
อืม
นะครับซึ่งทั่วโลกจะใช้วิธีการนี้ไม่มีหน่วยงานไหนในโลกนี้ครับที่จะสามารถช่วยประชาชนทุกคนพร้อมกันได้ในขณะเกิดภัย
อืม
นะครับประชาชนต้องช่วยตนเองก่อนตามความสามารถตามศักยภาพที่มีอยู่จากนั้นประชาชนต้องช่วยซึ่งกันและกันครับ
ครับ
นะครับทุกคนบ้านนี้ปลอดภัยช่วยเพื่อนบ้านอีกบ้านหนึ่งสามบ้านช่วยแปดบ้านแปดบ้านช่วยทั้งหมู่บ้านหมู่บ้านนี้ปลอดภัยก็ไปช่วยอีกหมู่บ้านหนึ่งในขณะเดียวกันหน่วยงานภาครัฐก็เข้ามาถึงพอดีมันจะมีช่องว่างของการช่วยเหลือเกิดขึ้นแต่ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเราจะถูกถูกสอนให้รอการช่วยเหลือ
อืมอืม
เห็นไหมฮะเพราะนั้นนี่คือทำให้ระหว่างรอนั้นรัฐไม่ว่ารัฐไหนจะมีอุปกรณ์ดีขนาดไหนบุคลากรพร้อมกันไหนไม่มีทางมาทันเวลาที่จะมาช่วยในทันทีตรงนี้ณ
ครับ
บ้านเราได้นะฮะ
ครับก็ต้องเตรียมตัวแต่ว่าก็ไม่ตื่นตระหนกจนเกินเหตุนะครับ
ใช่ครับต้องไม่ตื่นตระหนกและพร้อมที่จะช่วยเหลือตัวเองและซึ่งกันและกันและการช่วยเหลือโดยรัฐก็จะมาถึงพอดีครับ
ครับขอบคุณท่านรองอธิบดีนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณธาดาด้วยนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมานะครับนี่คือรายการ The Daily Dose ทาง Voice ที วี ปัจจุบันสนามบินท่าอากาศยานที่คนใช้มากที่สุดในโลกไม่ใช่สุวรรณภูมินะครับไม่ใช่ดอนเมืองนะครับไม่ใช่ที่อินชอนนะครับแต่ว่าเป็นสนามบินที่ แอตแลนตานะครับสนามบินมีชื่อว่า Hartsfield Jackson Atlanta International Airport ที่เมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียในประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ว่าในอนาคตภายในหกปีจะเป็นอีกแห่งหนึ่งแล้วจะเป็นสนามบิน ที่ดูไบนะครับที่มีการลงทุนเพิ่มเติมในสนามบินที่มีชื่อว่า Al Maktoum International Dubai Airport เขาจะสร้างนะฮะอาคารเพิ่มเพื่อให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงถึงสองร้อยล้านคนต่อปีฮะปัจจุบันที่ Hartsfield Jackson Atlanta เนี่ยรองรับได้เก้าสิบสี่ล้าน ต่อปีแต่ว่าที่ดูไบปัจจุบันที่รับได้หกสิบหกล้านเนี่ยต่อปีเนี่ย ภายในหกปีเพื่อเขาสร้างเสร็จลงทุนเพิ่ม สามหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจะรองรับผู้โดยสารได้สองร้อยล้านคนต่อปีคือที่ลงทุนเพิ่มเนี่ยจะรับได้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบล้านคนต่อปีแล้วก็จะมีเครื่องบิน Airbus แบบ Double Decker สามร้อยแปดสิบ Airbus จอดได้สักหนึ่งร้อยลำฮะ คือมันจะใหญ่ขนาดนั้นนะฮะจะเป็นท่าอากาศยานที่ใหญ่ที่สุดในโลกภายในหกปี ถ้าสร้างเสร็จ นะครับแล้วก็ตั้งชื่อ ตามนะฮะผู้ปกครองดูไบนะครับเชคมูฮัมหมัดบินราชิดอัลมักทูมนะฮะก็ยิ่งใหญ่ทีเดียว Daily Quote ในวันนี้ไปที่นักแสดงดาราตลกแล้วก็พิธีกรที่ เก่งที่สุดในช่วงชีวิตของเธอก็คงจะว่าได้โจนริเวอร์สนะครับ ไหวพริบไม่มีใครเหนือเขาโจนเรเวอร์ซึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานมานี้เคยพูดไว้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย อะไรอะไรคืองานของเขาที่ทำให้เขาทำแล้วดังมันทำให้ผมคิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผมพูดเวลาผมทำงานในการประกอบอาชีพแบบนี้ I succeeded by saying what everyone else is thinking ฉันประสบความสำเร็จ ก็เพราะว่าฉันพูดในสิ่งที่คนอื่นๆเนี่ยเขาคิดอยู่ แต่เขาไม่กล้าพูด อืม พูดถึงโจนริเวอร์ทำให้ นึกถึง รายการนี้ด้วยจริงรายรายการ The Daily Dose เป็นรายการที่จัดมานานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยเราไม่ไม่ได้เป็นฟรีทีวีดิจิทัล ตอนนั้นเป็น เป็นทีวีดาวเทียมแบบฟรีคนดูเราแล้วผมก็พูดในสิ่งที่ผมรู้ว่าคนอื่นคิดอยู่อยากที่จะพูดอยู่แต่ว่าอาจจะไม่กล้าพูด นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็ทำมาห้าปีวันนี้ ถือว่าได้รับความยอมรับจากผู้ชมระดับหนึ่งนะฮะในยุคฟรีทีวีดิจิทัลแล้วและโทษทีฮะดิจิทัลมันเกิดแล้วนะฮะ มันเกิดแล้วแล้วมันไปได้ด้วย ดิจิทัลเกิดแล้วแล้วไปได้ ไปได้ไกลกว่าแอนะล็อกด้วย พูดถึงเรื่องนี้พูดถึง Voice ที วี ดีกว่านะครับกิจกรรมของเรามีให้กับผู้ชมได้ร่วมกันพัฒนารายการใช่แล้วครับเปิดโอกาสให้ผู้ชมนั้นเข้ามาร่วมแชร์ talk แบบ Exclusive กับพิธีกรของเราเพื่อร่วมพัฒนารายการ The Daily Dose และรายการ Divas Cafe กับสองกิจกรรมกิจกรรม Exclusive Sharing with ปลื้มและกิจกรรม Afternoon Tea กับเหล่าพิธีกรสาวๆ Divas Cafe งานนี้จัดขึ้น ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กันยายนที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วันนะฮะที่สตูดิโอของ Voice ที วี สำหรับแฟนรายการ The Daily Dose พบกับกิจกรรม Exclusive Sharing ในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม นอกจากคุณจะร่วมพัฒนารายการแล้วจะได้ share and talk กับผมอีกด้วย ส่วน Divas Cafe ห้ามพลาดกิจกรรม Afternoon Tea กับเหล่าสาวพิธีกรดีว่า จิบน้ำชา share and talk กับพิธีกรดีว่าทั้งหมดนี้เข้าไปลงทะเบียนก่อนนะครับประเด็นคืออย่างนี้ฮะผู้ที่จะเข้าร่วมมีจำนวนจำกัด ทีมงานของ Voice ที วี จะเป็นผู้พิจารณา แล้วถือว่าการพิจารณาตัดเป็นการตัดสินที่สิ้นสุด ผู้ที่เข้าร่วมจะมีเพียงไม่กี่คนแต่ว่าอยากให้คนเข้าไปลงทะเบียนกันแล้วเราจะเลือกเชิญผู้เข้าร่วมมาสนทนา share talk เพื่อพัฒนารายการเข้าไปที่เว็บ voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วมามีส่วนร่วมในการพัฒนารายการกับเรา ในยุค ฟรีทีวี ดิจิทัลนะครับประเด็นเรื่อง ฟรีทีวีอนาล็อกเนี่ยนะฮะในช่วงวันนี้ผมก็มึนงงอยู่กับหลายท่าทีของแต่ละฝ่ายงงกับฝ่าย เอ็น จี โอ ที่ไปยื่นหนังสืองงงงกับฝ่ายบริษัทที่ มีท่าทีทางกฎหมายที่โอ้โหสุดยอดยอมรับ ไม่แพ้ใครเรื่องนี้เดี๋ยวรอสรุปประเด็นก่อน ให้มันจบสัปดาห์นี้ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยต่อประเด็นแล้วก็แตกประเด็นตรงนั้นไปต่อ นะครับแต่ว่าวันนี้เอาแค่นี้ไว้ก่อนแต่ว่าวันนี้ดีใจยอมรับในช่วง Big Dose คุยกับแขกรับเชิญน้ำไม่ท่วม ไปมากกว่านี้อีกแล้ว ผมคิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีที่สุดในวันนี้ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้นะครับพบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ